ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และขอสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน โรคระบาดไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าโรคระบาดใน วันนี้เราจะขอยกคำสอนเตือนสติของหลวงตามหาบัวมาฝากกัน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในยุคของโรคระบาด ซึ่งโรคระบาดนี้ก็ว่าน่ากลัวแล้ว แต่ก็คงยังไม่เท่าโรคระบาดภายในจิตใจของคนเรา มารับฟังกันเลยค่ะ ว่าโรคระบาดภายในใจอันตรายอย่างไร และมีวิธีระวังและแก้ไขอย่างไรบ้าง ระวังนะ โรคระบาดอยู่ภายใน ราคะ ตัณหา เป็นโรคระบาดอันใหญ่โตมาก เวลานี้กำลังสาดกระจายไปทั่วบ้านเมือง ไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดง ชิบหายไปตามๆกันหมด โรคระบาดอันนี้รุนแรงมากนะ ให้พากันระมัดระวัง ให้มีขอบมีเขต มีเหตุมีผลบังคับเอาไว้ มันจะเป็นอะไรไป มันจะดิ้นจะดีดไปไหน อ้าว ฟาดมันลงไป ไม่พามันเที่ยว มันเที่ยวได้หรือ ไม่พามันเตร็ดเตร่ หรือไม่พาไปที่ไหน มันไม่ไปแหละ อยู่กับเรา กิเลสมีขนาดไหน เราไม่พาไป ไม่ไป เอาธรรมยับยั้งเอาไว้ ให้อยู่กับความพอเหมาะพอดี อย่าเอิกกระเริกเฮฮา อย่ารื่นเริงบันเทิง จนลืมเนื้อลืมตัว ชิบหายวายป่วงไป เพราะสิ่งเหล่านี้มีมากมายนะเวลานี้ ให้พากันระมัดระวัง ไปที่ไหนให้มีพุทโธ พุทโธ อยู่ภายในใจ มีความตายระลึกไว้ภายในใจ คนเรามีความรู้สึกตัวอยู่เรื่อยๆ ไม่ลืมตัวง่ายๆ มีพุทโธก็ไม่ลืมตัว มีระลึกความตายใส่ตัวเองก็ไม่ลืมตัว ให้มีความรู้สึกตัวรู้จักบุญ รู้จักบาป ถ้าไม่มีอันนี้ไปใหญ่นะ กิเลสมันลากไปหมดนั่นแหละ พากันจำเอาไว้นะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อคิดดีๆ โรคภายนอกยังไม่น่ากลัวเท่าโรคภายใน เพราะโรคภายนอกยังให้หมอรักษาให้หายได้ แต่โรคภายในนั้นต้องรักษาด้วยตัวเองเท่านั้น ถึงจะหาย ต้องรู้จักควบคุมและบำบัดจิตใจของตัวเองให้ดี ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้นไม่มีอะไรที่อยู่ได้ตลอดไป ทุกอย่างล้วนมีเสื่อมลงไปตามกาลเวลา ตั้งแต่ร่างกาย ความรู้สึก ความปรารถนาต่างๆ มีทุกข์ก็ต้องมีสุข ปะปนกันไป เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครที่จะอยู่ค้ำฟ้าได้ ดังนั้นเราทุกคนควรยอมรับความจริงตรงนี้ว่า ใดๆในโลกล้วนไม่จีรังยั่งยืน สุขก็ไม่ยั่งยืน ทุกข์ก็ไม่ยั่งยืน ตามธรรมดาของโลกหรือที่ทางพุทธศาสนาเรียกว่าโลกธรรมแปดที่บอกพวกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่มีอะไรเป็นของใครทั้งสิ้น ทุกอย่างล้วนไม่จีรังยั่งยืน ทุกคนล้วนเกิดมาและจากไปด้วยความว่างเปล่า โลกธรรมแปดประกอบไปด้วยความพอใจที่รักที่ปรารถนาของมนุษย์ได้แก่ ลาภ ยศ สรรเสริญ สุข และความไม่พอใจไม่ปรารถนาของมนุษย์ได้แก่ เสื่อมลาภ เสื่อมยศ นินทาว่าร้าย และทุกข์ ธรรมดาของโลกนี้เองที่บอกให้เรารู้ว่าเมื่อมีลาภก็เสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีสรรเสริญก็มีนินทา มีสุขก็ต้องมีทุกข์ เป็นสัจธรรมของมนุษย์ ที่ใครก็หลีกหนีไม่ได้ แต่คนเราก็ยังพยายามสุดกำลังที่จะเลี่ยงจะหลีกโหยหาแต่ความพอใจที่ตัวเองปรารถนาเท่านั้น ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสุขสมหวังดังปรารถนาไปเสียทุกอย่าง แต่ก็ยังพยายามนำพาตัวเองไปสู่ความทุกข์ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งที่เห็น สิ่งที่เป็น วันหนึ่งมันก็หายไป หมดไป สูญสิ้นไป ตามหลักธรรมดาของโลก ทุกข์ไม่ยั่งยืน ที่น่าแปลกก็คือ เมื่อเป็นทุกข์ เรามักไม่ยอมวาง มีแต่กำไว้ให้แน่นขึ้น ทุกข์ขึ้น ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ จนลืมไปว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และเดี๋ยวมันก็จบไป ของทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งคำคน ยกตัวอย่างง่ายๆ โดนหัวหน้าด่ารุนแรง ชนิดที่ว่าทั้งเจ็บทั้งแค้น แต่ทำอะไรไม่ได้ เอาแต่คิดมาก เจ็บใจ เครียดแค้น และทุกข์ คิดถึงคำด่าของหัวหน้า วนไปเวียนมาไม่รู้จบ ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น คิดมากอยู่เป็นเดือน ตีอกชกตัว แต่ทำอะไรไม่ได้ รู้ไหมในกรณีนี้หัวหน้าเขาด่าแล้วเขาจบ ด่าเสร็จเขาไม่มานั่งคิดอะไรให้ยืดยาว เขาไม่มีอะไรติดอยู่ในใจ แต่เราต่างหากที่แบกไว้ให้มันหนักอยู่คนเดียว ทั้งเจ็บทั้งแค้น ไม่พอใจ ปล่อยบาดแผลให้ใหญ่ขึ้นในหัวใจตัวเอง ถามว่าเหตุการณ์นี้ใครทุกข์ คงตอบไม่ยาก เราทุกข์เพราะไม่ยอมจบ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง ในขณะที่หัวหน้าด่าแล้วจบ ไม่มีเรื่องให้ต้องทุกข์อีกต่อไป ทั้งที่จริงๆแล้ว เราไม่ควรไปจมอยู่กับสิ่งที่มีผลกระทบจิตใจนานเกินไป คิดได้ ทุกข์ได้ แต่ก็ต้องหลุดออกมาให้ได้ ถึงจะเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปได้ สุขก็ไม่ยั่งยืน มนุษย์ทุกคนอยากมีความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ความสุขของคนเราไม่เหมือนและไม่เท่ากัน บางคนมากและบางคนก็โลภเกินกว่าจะมีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เป็นเหตุให้ทุกคนบนโลกโหยหาแต่ความสุข จนกลายเป็นความอยากได้ อยากมี อยากเป็น และพอได้ พอมี พอเป็น อย่างที่ตัวเองต้องการแล้ว มีความสุขกับสิ่งที่ได้แล้ว ก็ยังอยากได้อีก อยากมีอีก อยากเป็นอีกไม่สิ้นสุด จากความสุขเล็กๆที่เคยได้รับ ก็กลายเป็นว่าไม่พอ ร้องหาความสุขที่ใหญ่ขึ้น จนลืมคิดว่า สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์ เป็นของธรรมดา ดีใจได้เป็นสุขได้ แต่อย่าไปหลงระเริงกับความสุขที่เกิดขึ้นให้มาก เผื่อใจต้อนรับความทุกข์ที่กำลังเดินทางเข้ามาด้วย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อคิดดีๆ เกี่ยวกับชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป เราต้องรู้จักปลง สุดท้ายแล้วตายไป ก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ ขอให้ใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ และมีความสุขกันทุกคนนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับแหล่งที่มาข้อมูล เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ